คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า อำลาสีกากี หากเป็นไปตามวาระปกติเหมือนทุกๆปี ตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และพ้นจากราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องโบกมืออำลา ถอดเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ใช้ชีวิตข้าราชการตำรวจ วันที่ สามสิบ กันยายน เป็นวันสุดท้าย และวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ก็จะเข้าสู่การเป็นราษฎรเต็มขั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศรายชื่อข้าราชการตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และพ้นจากราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้มีตำรวจทุกระดับชั้น เกษียณอายุราชการทั่วประเทศ สี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด ราย แบ่งเป็นระดับรองผบตร ยศพลตำรวจเอก สอง ราย คือพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง และพลตำรวจเอกประจบวงสุข ระดับผู้ช่วยผบตร ยศพลตำรวจโท ห้า ราย คือพลตำรวจโทธนายุทธ วุจรัตธรรมรงค์ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรี พลตำรวจโททิติแสงสว่าง พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ และพลตำรวจโทอภิชาติเพชรประสิทธิ์ ระดับผู้บัญชาการหรือผบช.ยศพลตำรวจโท สิบ ราย มีพลตำรวจโทชัดสุขแก้วนรงค์ ผบช.ประจำสง ผบตร พลตำรวจโทนิตินัยหลังยานาย ผบช.ตชด.พลตำรวจโทประพานมีมงคล ผบช.ประจำสง ผบตร พลตำรวจโทวราวุฒิสกลธนารักษ์ ผบช.สงป พลตำรวจโทวิรชนบุญทวี ผบช.ประจำสง ผบตร พลตำรวจโทสิริพงษ์ติมุลา ผบช.สทศ พลตำรวจโทสุเทพพัชรตระกูล นพสบแปด โรงพยาบาลตำรวจ พลตำรวจโทเสนิสำราญสำรวจกิจ ผบช.โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และพลตำรวจโทอภิชาติสุริบุญญา ผบช.กมค ระดับผบช.ยศพลตำรวจโท ยี่สิบเจ็ด ราย อาทิ พลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรม รองผบช.ภาคสอง พลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ รองผบช.ภาคหนึ่ง พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุล รองผบช.ภาคสาม และพลตำรวจตรีค่ะค่ะ และพลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ รองผบช.ก.เป็นต้น ระดับผู้บังคับการหรือผบก.ยศพลตำรวจตรี สามสิบหก ราย อาทิ พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์ ผบก.ตม.สาม พลตำรวจตรีธเดชกล่อมเกี้ยง ผบก.ผ.จังหวัดพิจิตร และพลตำรวจตรีณรงค์ธนานันทกุล ผบก.ตชด.ภาคสี่ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีระดับรองผบก.ยศพันตำรวจเอก แปดสิบ ราย และผู้กำกับยศพันตำรวจเอก สองร้อยเจ็ดสิบ ราย และระดับรองผู้กำกับลงไปถึงชั้นประทวนอีก สี่พัน กว่าราย กว่าปีนี้เกษียณอายุราชการไม่ใช่แค่รอวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเพียงรอบเดียว แต่มีการเปิดเกษียณอายุราชการแบบพิเศษในปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ ยี่สิบหก ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด หรือ Early Retire กลางปี มีผลตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป แม้รายชื่อ หกสิบห้า นายพลที่หลุดรอดออกมาผ่านสื่อไปเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา พลตำรวจโทอาชยนไกรทอง โฆษกตำรวจ จะออกมาปฏิเสธ บอกอยู่ระหว่างดำเนินการยังไม่เสร็จสิ้น ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง สาม วันก็จะถึง หนึ่ง เมษายน deadline ที่นายพลสมัครใจ Early Retire มีผลเกษียณอย่างสมบูรณ์ รายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการก็ยังไม่เปิดเผยออกมา แต่ในทางปฏิบัติตอนนี้ตำรวจที่น่าจะเข้าโครงการหลายคน ต่างลาพักร้อนไปเป็นแถว ทั้งบิ๊กเจ้า พลตำรวจโททิติ พักร้อนถึง ยี่สิบแปด มีนาคม บิ๊กโอ๊ต พลตำรวจโทสรายุทธ พักร้อนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม และบิ๊กชาติ พลตำรวจโทอภิชาติ พักร้อนถึง สามสิบ มีนาคม พอ หนึ่ง เมษายน ทุกคนที่เข้าโครงการ ต่างก็อำลาเครื่องแบบสีกากีเข้าสู่บทบาทใหม่ ราษฎรเต็มขั้น